Annabelle ตุ๊กตาผีสุดหลอน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาได้กลายเป็นตัวละครปีศาจที่ถูกพูดถึงอย่างมากในหนังสยองขวัญเรื่อง The Conjuring ในทั้งสองภาค จากความสำเร็จของหนัง และการกล่าวขวัญถึงความน่ากลัวปนสยองของเจ้าตุ๊กตา Annabelle อย่างหนัก ทำให้ตัวละครตนนี้ได้มีหนัง spin-off ออกมาเป็นของตนเองเป็นครั้งแรก โดยมีการสร้างออกมาทั้งหมดถึง สาม ภาค คือ Annabelle ในปี สองพันสิบสี่ Annabelle Creation ในปี สองพันสิบเจ็ด และ Annabelle Come Home ในปี สองพันสิบเก้า หลายคนคงสงสัยว่า Annabelle ตัวจริงมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และมีฤทธิ์เดชความสยองน่ากลัวเหมือนกับในหนังหรือเปล่า เราไปหาคำตอบกันครับ ตุ๊กตา Annabelle จริงๆแล้วไม่ได้มีรูปร่างหน้าตาน่ากลัวแบบในหนัง แต่เป็นตุ๊กตาหน้าตาน่ารัก ชื่อว่า Raggedy Ann ซึ่งเหมือนกับตุ๊กตาผ้าธรรมดาทั่วไป หรือที่ฝรั่งเรียกว่า Ragdoll มีผมสีแดงทำจากไหมพรม จมูกสามเหลี่ยมสีแดง สวมชุดสีขาว และถุงเท้าลาย โดยจากคำบอกเล่าของเอ็ดและลอเรนวอเรน คู่รักนักไล่ผีตัวจริง เรื่องราวนั้นไม่ได้เหมือนกับที่เราเห็นในหนังแม้สักนิดเดียว ไม่มีตัวละครชื่อจอห์นและภรรยาตั้งครรภ์ชื่อมีอา เหมือนอย่างใน Annabelle ภาคแรก แล้วจุดเริ่มต้นของความหลอนจริงๆแล้ว มันเริ่มขึ้นจากตรงไหนกันแน่ โดยเรื่องจริงตามที่บันทึกไว้มีอยู่ว่า มีนักศึกษาพยาบาลหญิงคนหนึ่ง ชื่อว่าดอนน่า ได้รับตุ๊กตาเรกิดี้แอนเป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีจากแม่ของเธอ โดยแม่ของเธอซื้อตุ๊กตาเก่าแก่ตัวนี้มาจากร้านขายของมือสองแห่งหนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หลังจากนั้นเหตุการณ์หลอนก็ได้เริ่มต้นขึ้น เหตุการณ์หลอนที่เกิดขึ้นจริงตามที่บันทึกไว้นั้น เริ่มต้นจากการที่ตุ๊กตาเริ่มเคลื่อนที่ได้เอง ดอนน่าเจ้าของตุ๊กตาที่แชร์หอพักเล็กๆอยู่กับเพื่อนนักเรียนพยาบาลของเธอที่ชื่อว่าแองจี้ บ่อยครั้งที่ทั้งคู่พบว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้อยู่ไม่เคยเป็นที่ เดี๋ยวก็ไปอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวก็กลับมาอยู่ตรงนี้ ทีแรกขยับเปลี่ยนตำแหน่งอยู่แค่บนเตียงของดอนน่า แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็เริ่มเปลี่ยนไปอยู่อีกห้องหนึ่งได้เอง หรือบางครั้งก็สามารถกลับเข้ามาอยู่ในห้องของดอนน่าที่ประตูปิดล็อกไว้อย่างดีได้อีกด้วยบางครั้งก็พบว่าเจ้าตุ๊กตายังอยู่ในท่ากอดอกและขัดสมาธิ ไม่ก็ยืนสองขาพิงกับเก้าอี้ในห้องครัว จากนั้นความเฮี้ยนก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีเศษกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนด้วยดินสอสีคล้ายลายมือเด็ก วางทิ้งไว้ในหอพักของพวกเธอ คำส่วนใหญ่ที่มักจะเห็นบ่อยคือคำว่าช่วยเราด้วย และช่วยรูด้วย ซึ่งรูเนี่ยคือแฟนหนุ่มของแองจี้เองที่อาศัยอยู่ในหอพักกับพวกเธอด้วย เหตุการณ์เริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อวันหนึ่งดอนน่ากลับมาพบกับตุ๊กตาที่อยู่บนเตียง และมีรอยเลือดอยู่บนมือทั้งสองข้างของตุ๊กตา เมื่อเจอแบบนั้นพวกเธอเลยตัดสินใจเชิญคนทรงมาช่วย ดูว่าเจ้าตุ๊กตาตัวนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่หรือไม่ คนทรงที่นั่งอยู่กับดอนน่า แองจี้ และตุ๊กตา บอกว่าที่ตั้งของหอพักของเธอตรงนี้ เดิมทีและเป็นทุ่งหญ้าโล่ง และมีเด็กสาววัยเจ็ดขวบชื่อว่าแอนนาเบลฮิกกิน ซึ่งตรงกับชื่อตัวละครในภาคแรกของหนังแอนนาเบล เสียชีวิตอยู่ตรงนี้มานานมากแล้ว และเมื่อตุ๊กตาตัวนี้ถูกนำเข้ามาในหอพัก วิญญาณของแอนนาเบลเลยเข้าสิงตุ๊กตา เนื่องจากเธอเป็นเด็กที่ชื่นชอบตุ๊กตาอย่างมาก แต่เรื่องที่น่าประหลาดใจไม่แพ้กับในหนังยังไม่จบแค่นั้น พอทั้งที่รู้เช่นนั้นแล้ว แต่ดอนน่าและแองจี้ก็ยังรู้สึกรักและผูกพันกับวิญญาณของแอนนาเบลอย่างมาก เลยเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้ในหอพักต่อไป ไม่อยากนำมันไปทิ้งที่อื่น หลังจากนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์ที่เชื่อว่าวิญญาณของแอนนาเบลออกอาละวาด ซึ่งไม่ได้เกิดกับดอนน่าและแองจี้ แต่มันกลับไปเกิดขึ้นกับรูแฟนหนุ่มของแองจี้ อย่างเช่นคืนหนึ่งที่รูตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยฝันร้าย และพบว่าตัวเขาไม่สามารถขยับตัวได้ เขาเห็นเจ้าตุ๊กตาแอนนาเบลอยู่ที่ปลายเท้าและค่อยๆคลานขึ้นมาจนถึงหน้าอก เขาเริ่มหายใจไม่ออก อึดอัดจนหน้ามืดและสลบไป เขาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าและมั่นใจว่ามันไม่ได้เป็นความฝันอย่างแน่นอน อีกเหตุการณ์หนึ่งคือระหว่างที่ลูและแองจี้อยู่ในหอพักกันสองคน พวกเขาก็ได้ยินเสียงปริศนามาจากห้องนอนของดอนน่า ซึ่งในตอนนั้นเธอได้ออกไปข้างนอก ลูรอให้เสียงเงียบลง แล้วจึงเปิดประตูเข้าไป เขาเห็นตุ๊กตาแอนนาเบลนอนอยู่ที่พื้น เขาเดินข้ามมันไปและรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลังเขา เขาจึงหันหลังกลับมาดูแต่ก็ไม่มีใคร แต่ทันใดนั้นเองเขาก็รู้สึกเจ็บที่บริเวณหน้าอก และพบว่ามีรอยข่วนบนหน้าอกของเขาถึงเจ็ดรอย แต่รอยเหล่านั้นมันก็หายไปภายในสองวัน ถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าหนูน้อยแอนนาเบลเนี่ยจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเจ้าหมอนี่สักเท่าไหร่ ทั้งคู่ที่เจอแบบนั้นเข้าไปก็ถึงกับทนไม่ไหว ดอนน่าตัดสินใจไปขอให้เอ็ดและลอเรนวอร์เรน นักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาช่วยในเรื่องนี้ ซึ่งลอเรนพบว่าแอนนาเบลเป็นวิญญาณร้าย จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของมันคือการเข้าสิงดอนน่าหรือยึดวิญญาณของเธอไป เพราะปกติปีศาจจะไม่เข้าสิงสิ่งของหรือตุ๊กตา แต่จะสิงร่างของคน เมื่อได้ยินแบบนั้น ดอนน่าจึงจัดการให้บาทหลวงมาทำพิธีที่หอพัก และให้คู่รักลอเรนช่วยนำตุ๊กตาแอนนาเบลไปจากพวกเธอ แต่ความเฮี้ยนยังไม่จบเพียงแค่นั้น ระหว่างที่เอ็ดและลอเรนวอร์เรนนำตุ๊กตาแอนนาเบลขึ้นรถและกำลังขับกลับบ้าน ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอยู่ตลอด เช่นรถเสียตลอดทาง รถเบรกไม่อยู่บ้าง เครื่องยนต์หน่วงบ้าง พวงมาลัยใช้งานไม่ได้บ้าง จนถึงขั้นต้องหยุดรถเพื่อพรมน้ำมนต์ใส่ตุ๊กตา และทำสัมพันธ์กางเขนไว้บนมันด้วย เมื่อกลับถึงบ้าน เอ็ดวางตุ๊กตาไว้บนโต๊ะ แอนนาเบลก็เริ่มแสดงพลังให้เห็น เช่นลอยตัวขึ้นจากพื้น แต่ไม่นานนัก เหตุการณ์ก็ค่อยๆลดลง ซึ่งลอเรนเชื่อว่าปีศาจร้ายเริ่มสงบ แต่เปล่าเลย มันยังไม่จบ ตุ๊กตาแอนนาเบลย้ายตำแหน่งไปมาในบ้านของพวกเขา จนพวกเขาตัดสินใจต้องเชิญบาทหลวงมาช่วยจัดการในเรื่องนี้ ซึ่งเมื่อทำพิธีเสร็จ ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อรถที่บาทหลวงเดินทางกลับ ได้เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ โชคยังดีที่บาทหลวงไม่เป็นอะไรมาก แต่จุดนี้เองที่ทำให้เอ็ดและลอเรน ไม่ยามใจในฤทธิเดชของเจ้าตุ๊กตาร้ายตัวนี้
Doctor Samuel and I
พวกเขานำแอนนาเบลใส่ตู้กระจกที่มีความหนาเป็นพิเศษและล็อกกุญแจไว้ โดยมีไม้กางเขนวางอยู่ข้างบน แถมด้วยการติดป้ายห้ามเปิดสำหรับผู้ที่มาพบกับตู้ใบนี้ หลังจากนั้นแอนนาเบลก็ไม่ไปโผล่ที่ไหนอีกเลย แล้วปัจจุบันแอนนาเบลอยู่ที่ไหนกันล่ะ ทุกวันนี้ตุ๊กตาแอนนาเบลยังถูกเก็บไว้ที่ Occult Museum ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บวัตถุต้องสาปที่เอสและลอเรนวอร์เรนเคยเข้าไปช่วยเหลือไว้ทั้งหมด ในคอนเนคติคัตซึ่งนานๆทีพิพิธภัณฑ์นี้จะเปิดให้เข้าเยี่ยมชม เมื่อมีการจัดอีเวนต์เล็กๆที่ชื่อว่า Warrenology ก็จบลงไปแล้วสำหรับประวัติจริงๆของแอนนาเบล ตุ๊กตาสุดหลอนสุดโด่งดังจากจักรวาล The Conjuring ในตอนหน้าจะเป็นตัวละครสยองตัวไหน จากจักรวาลอะไร ก็ต้องคอยติดตามกันนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปจากทางเรา สุดท้ายนี้ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกคน ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ